สวัสดีครับทุกคน ผมคนบ้านบ้านขอรายงานตัวนะครับ หลายคนนะครับอาจจะเจอปัญหานะครับ เวลาเข้าแอปกรุงไทย next แล้วมันขึ้นว่าตรวจพบความเสี่ยงไม่สามารถเข้าใช้งานได้ โดยเฉพาะบนมือถือยอดฮิตนะครับ อย่าง Samsung Oppo Realme Vivo Xiaomi และ Redmi นะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาไปดูวิธีแก้แบบทีละขั้นตอน ให้เหมาะสมกับมือถือแต่ละยี่ห้อทำเสร็จแล้วสามารถเข้าใช้งานแอปได้ตามปกติแน่นอนนะครับสำหรับวิธีแก้นะครับก็ไม่ยากเลยนะครับ โทรศัพท์ยี่ห้อ Samsung นะครับ พิมพ์ค้นหาในเมนูตั้งค่านะครับคำว่า Picture in Picture นะครับ พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับ จากนั้นให้เรากดปิดนะครับ ถ้าปิดแล้วเข้าแอปกรุงไทย next ไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ ให้พิมพ์คำค้นหาในเมนูการตั้งค่านะครับ ปรากฏด้านบนสุด จากนั้นให้เรากดปิดนะครับ ปิดแล้วยังเข้าใช้งานไม่ได้ พิมพ์ค้นหาในเมนูการตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับ แผงขอบ จากนั้นให้เรากดปิด ถ้ายังไม่หายนะครับ ค้นหาเหมือนเดิมนะครับ โหมดถนอมสายตาแล้วกดปิด แล้วก็มาลองเปิดแอปกรุงไทย next ดูนะครับ โทรศัพท์ยี่ห้อ Oppo Realme ทั้ง 2 แบรนด์นี้นะครับ เมนูมันคล้ายๆกันนะครับ พิมพ์ค้นหาในเมนูการตั้งค่านะครับ รูปภาพในรูปภาพ จากนั้นกดปิด ถ้าไม่หายนะครับ ให้พิมพ์ค้นหาเหมือนเดิมนะครับ แสดงผลอยู่บนแอปอื่น จากนั้นให้เรากดปิด ถ้ายังไม่หายอีกนะครับ ให้พิมพ์ค้นหาในเมนูการตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับ แถบด้านข้างอัจฉริยะ จากนั้นให้เรากดปิด ถ้ายังไม่หายอีกนะครับ ให้กดค้นหาโหมดถนอมสายตา จากนั้นให้เรากดปิด โทรศัพท์ยี่ห้อ vivo นะครับ พิมพ์ค้นหาในเมนูการตั้งค่านะครับ แสดงภาพซ้อนทับให้เรากดปิดนะครับ ถ้ายังไม่หายนะครับ ให้พิมพ์ค้นหาแสดงทับบนแอปอื่น แล้วกดปิด แต่ถ้ายังไม่หายอีกนะครับ ให้พิมพ์ค้นหาแถบข้างอัจฉริยะ ทางลัดอัจฉริยะ ให้เรากดปิดนะครับ สุดท้ายนะครับ ถ้ายังไม่หายอีกนะครับ ให้พิมพ์ค้นหาในเมนูการตั้งค่านะครับ โหมดถนอมสายตาแล้วกดปิด จากนั้นให้เราลองเปิดแอปกรุงไทย next ดูนะครับ โทรศัพท์ยี่ห้อ Xiaomi Redmi นะครับ ทั้ง 2 แบรนด์นี้เมนูคล้ายๆกันนะครับ พิมพ์ค้นหาในเมนูการตั้งค่านะครับ ภาพซ้อนภาพให้เรากดปิดนะครับ ถ้ายังไม่หายพิมพ์ค้นหาแสดงทับแอปอื่น แล้วก็กดปิดนะครับ ถ้ายังไม่หายอีกนะครับ พิมพ์ค้นหาแถบด้านข้าง ลูกบอลลอย จากนั้นให้เรากดปิดนะครับ แต่ถ้ายังไม่หายอีกนะครับ ให้พิมพ์ค้นหาโหมดถนอมสายตา แล้วก็กดปิดนะครับ เป็นยังไงบ้างครับทุกคนวิธีแก้ปัญหากรุงไทย next ตรวจพบความเสี่ยงไม่สามารถเข้าใช้งานได้ หวังว่าจะช่วยให้ทุกคนกลับมาใช้งานได้ตามปกติอีกครั้งนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เกี่ยวกับเทคนิคการใช้งานแอปธนาคารและเทคโนโลยีดีๆนะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ